ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ได้ กางเปลแล้วก็กางผ้าใบนะฮะเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ตอนนี้มันมียุงเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องฉีดยากันยุงนะฮะเพราะว่ามันกัดผม นี่ครับอันนี้ผมได้ซื้อเปลมานะฮะเปลเก่ามันมันขาดไปแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวรอพักสักครู่นะครับรู้สึกว่า พระอาทิตย์ตกนะฮะตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้ว เย็นๆแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอพักสักครู่ใหญ่ๆนะครับ ครับ เพื่อนๆครับตอนนี้มันก็ค่ำแล้วนะฮะ ก็เมื่อกี้ผมก็ได้พักผ่อนนะฮะนอนหลับไปสัก ชั่วโมงได้อยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยว เย็นๆนะฮะเดี๋ยวเราจะทำอะไรกินนะฮะ รู้สึกว่าหิวข้าวแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องทำอะไรกินนิดหน่อยนะฮะ วันนี้ผมก็ได้ทำ แกงไก่นะครับ ก็ยังไม่สุกนะฮะแล้วก็ข้าวก็ยังไม่ได้หุงนะฮะเดี๋ยวผม จะหุงข้าวนิดหนึ่งนะฮะ พริกลาบนะฮะ แล้วก็ใส่ผักเนี่ยครับเป็นผักอีเหลนนะฮะ ไม่รู้นะภาษาไทยผมเรียกชื่อถูกป่ะเนาะ แต่ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยง อ่ะเขาจะเรียกว่าหอวอนะครับผักเนี้ยมัน หอมมากเลยนะครับ แล้วก็ชาวกะเหรี่ยงหรือชาวปากกยอนะครับจะชอบปลูกไว้ที่ไร่หมุนเวียนนะฮะ <coughs> ก็เป็นผัก ท้องถิ่นของชาวกะเหรี่ยงนะฮะอันนี้ หอมมากครับ ไม่ว่าจะแกงหรือว่า จะทำแล้วนะครับก็จะใส่ผัก หอวอนี่นะฮะมันจะหอมๆนะฮะ ผักไผ่นะฮะมันแห้งแล้วผมก็เลย เอามานิดหน่อยนะฮะเอาว่าเอาไว้ใส่กับต้มไก่ได้นะฮะมันจะหอมๆนะฮะ เดี๋ยวผม จะไปข้าวให้เจ้าที่นะนะฮะ เดี๋ยวขอวางตรงนี้เลยกันนะครับ นี่นะครับ ก็มารบกวนยังไงก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แกงไก่นะครับแล้วก็ ข้าวผมเนี่ยก็สุกแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะกินข้าวแล้วนะฮะ แกงไก่สุดดอยนะครับ อันนี้เป็นไก่ ไก่พื้นเมืองนะครับ เนื้อมันก็เลยแน่นนะฮะ แล้วก็เวลาต้มมันจะอร่อยนะฮะ ถ้าเป็นไก่แต่ไก่เนื้อหรือไก่เลี้ยงพวกนี้ครับมัน มันไม่อร่อยครับเวลาเราต้มอย่างเงี้ยฮะ แกงไก่เงี้ย เนื้อนี่มันเออไก่นี่เนื้อมันแน่นดีมากครับ ตอนนี้แกงกับข้าว ที่เราหุงนะครับ ได้หมดไปแล้วนะฮะ เพราะว่ารู้สึกว่าหิวเป็นอย่างมากครับ ตื่นมาก็หิวเลยนะฮะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวสุดท้ายนะฮะ ไก่พื้นเมืองนะฮะเนื้อแน่นดีมากครับ ไม่เหมือนไก่ที่เราเอ่อที่เขาเลี้ยงอะเป็นพันเนื้ออะไรพวกนี้เนี่ยมันเนื้อมันจะอ่อนๆเนี่ย เพื่อนๆครับตอนนี้ก็ ดึกแล้วนะฮะเมื่อกี้เราก็ได้ทำอะไรกินนะฮะต้มไก่กับ อ่าแกงไก่กับไอตัวเอ่อหุงข้าวนะฮะเราก็กินอิ่มแล้วนะฮะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็จะหลับแล้วนะฮะ เดี๋ยวกินอะไรเย็นๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะหลับแล้วเนาะ ก็ในป่าอย่างเงี้ยนะครับ ตอนกลางคืนนะฮะก็ได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องนะฮะ แมลงนะฮะในป่า ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะฮะ ก็ถ้าใครว่างๆนะฮะก็ลองมาเที่ยวได้นะฮะ ผ่อนคลายตัวเองนะฮะ ไม่ใช่ว่าทำงานอย่างเดียวนะฮะ ทำงานอย่างเดียวทำให้เราเครียดได้นะฮะ อากาศตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้หนาวมากนะฮะ เย็นพอดีพอดีนะฮะไม่ได้หนาวเลย ช่วงนี้ก็เข้าสู่ หน้าหนาวนะฮะแต่ว่า รู้สึกว่าฝนมันก็ยังมีอยู่นะฮะ มันก็เลยไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะฮะ ก็คืนนี้ก็ไม่น่าจะเจอฝนนะฮะเนี่ย ไม่เห็นมี ลมหรือว่ามี อ่าอะไรที่บ่งบอกถึงว่าฝนจะตกนะฮะไม่มีนะฮะ ลมก็ไม่พัดนะฮะยังไม่พัดเลย ตอนนี้มันเงียบมากเลยนะครับในป่าเงี้ย เงียบสงบมาก ฝนก็ไม่น่าจะตกนะฮะ เพราะว่าไม่มีลมมีอะไรสักอย่างเลย กินอะไรเย็นๆก่อนนะฮะเดี๋ยวก็จะหลับแล้วนะฮะ ครับเพื่อนๆครับดึกแล้วนะฮะเดี๋ยวผมก็ จะหลับแล้วนะฮะ รู้สึกว่าง่วงแล้วนะผม โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ หลับฝันดีนะครับฝันหวานทุกคนนะครับ ก็ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ครับ ฝันดีนะครับผม เพื่อนๆครับตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวตื่นขึ้นมาก็ฝ่ายแล้วนะครับ ทำเลย ต้มอะไรกินนะฮะ ถือว่าตอนเช้านี้เย็นๆนะฮะ อยู่แล้วก็มีลมเลยนะฮะลมพัดอยู่เนาะ ครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ได้เก็บ ผ้าใบแล้วก็เปลนะฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ วันนี้ก็ต้องลากันแล้วนะฮะก็ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับกับ Doi Matters ครับผม ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะฮะที่ติดตามแล้วก็ ดูคลิปเรานะครับผมก็ พบกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ